กูให้กูดมึงไงเมื่อกี้
อืม
เพราะมึงพยายามทำในคันนี่กูเข้าใจ
เออ
ไม่กูลาไม่ทันไงไอ้เหี้ย ไหนดูโจทย์หน่อยดิ
โห
มันคันนะ
โอ้
ก๊อกมันไม่ใช่เออนี่มันคล็อกไอ้สัตว์ไม่ใช่ก๊อกเลยเฮียแคคตัสดิ
บอก ก๊อกเลย
กูเปียโนครับ
ทำนี่เลย
คา
คาง
อ่า
เชี่ยยากด้วยไง
อะอะไร
Living gets much higher so hard
อ่า โอโซโอ โออาอาไอ
Leave me out. I don't wanna fight. But if you insist, there will be consequences.
อืม เพราะว่าถ้าเอา detail ก็ไม่ทัน ถึงเพลงถึงถึงว่าเพลงในคันคิวก็
โอ้ยเฮียเอ้ยเปลี่ยนทับพังไม้ใหม่มาทุกอันเลย ไม่ต้องใช้สแลบ เอาใหม่ล้อตรงนี้
Trapped in time, forever in remorse. How could I ever be in peace when nothing else matters to me? Don't you make me do this. Don't you make me do this. Don't you make me. Don't you make me. Don't even try what you want from me. Better stop pushing, 'cause I won't
การชนการระเบิด
ใหญ่
แต่แต่แต่รถแต่รถไฟฟ้าไม่น่าไม่น่าไม่ ไม่ต้องใช้การระเบิดก็ได้
ไม่ไม่เอาดิกันชนมันใช้ไม่ได้ เชี่ยมันมันมันเละไปแล้วรถพี่โอ้โห
Never gonna come true. Trapped in time, forever in remorse. How could I ever?
ไม่เป็นซากรถเนี่ยตอนเนี้ย
มันขึ้นทางไหนวะรถกูไอ้สัส
ได้แต่โครงว่ะ
เออ
ไม่ได้อะ
ได้แต่โกงอ่ะ
มันไม่ได้อะ
เหี้ย
มันไม่มันไม่ได้จริงๆอะ
แล้วว่าแล้วว่ารถเราเหมือนฟิสโตนเลยเนี่ย
ไอ้เหี้ย
ของกูว่าหนักนะนะของกูอะ
อ่ะงั้นได้แค่นี้แหละ
ของของกูเนี่ยหนักจริง
ไม่ได้เลยอะ
ไม่ได้มันไม่ได้ไอ้เหี้ย
กูยังสร้างไม่เสร็จเลยเนี่ย
อ๋อโอเคโอเคเอากูดไปเหี้ย
เออ
ง่ายดี
เอาไป
กูดเลยกันสวยอยู่
เอออย่างดียังดีของกูอ่ะของกูใหญ่เกินไปเว้ย
ได้เลยเอาครับเอามาเอามามาไปพี่ เอาคนเอาคนมามาไหมพี่
ของกูแม่งยังสร้างไม่เสร็จแม่งเหม่อเต็มเลยเนี่ยกูว่า
เออของกูก็
กูก็เหมือนกันนะยังสร้างไม่เสร็จนะไอ้เหี้ย
ของกูคือ bad design อ่ะ
ให้มันสนาม แม่งกูเนี่ยไอ้เหี้ยเออกู
<laughs>
กูด เฮ้ยเฮียเนี่ย
นี่มัน
โง่เกิน
นี่มันเต็นท์
โง่เกินเย่
มันคือเต็นท์ที่มีล้อ
เฮ้ย
เฮ้ยอ
มัน
เฮ้ย
โมกุส
เฮ้ยมันคือรถตัดหญ้านะฮะเฮ้ย
นี่มันจิ้งจอก
รถกูปะเนี่ย
รถ
อ๋อเชียร์รถกู
ไอ้ ปุย เฮ้ยให้กูดีกว่า
เฮ้ยสีส้มเต็มเลยไอ้เหี้ยกูไม่รอดแล้วเว้ย อ้าวใครเอาเอากูล่วงเลย
อ้าว นะ
อะไรเนี่ย
อ่าโอเคไหมโอเค
มันคือเหี้ยอ๋อ
รถแบน
รถรถ
สวยเกต
เสียงเดียวแบนไปหน่อย
สีเดียวคือมันแบนน่ะแม่กูให้เลือไปแล้วสวยอยู่
นี่รถฟิสโตนเรา
เฮ้ยสวย
อืมโอเคก่อน
ไอ้นัดตั้งมาเปลเหมือนกันเลย
ก็คงมันต้องมันต้องเป็นดัมเบลก่อน
ไอ้เฮียนี่
คงมันต้องเป็นดัมเบลก่อน
ไอ้เฮียนี่ให้โอเคทุกอันเลยอ่ะ กูให้คะแนนความพยายามนะเว้ยมึงรู้ปะเนี่ย
เฮ้ยเราอยู่ที่สอง
เฮ้ย ได้ยังไงนัดได้คะแนนมายังไงเราชนะคนไทยว่ะ
กูได้ยี่สิบ
กูได้ที่สี่นัดพี่ได้ที่สี่พี่ได้ที่สี่
กูได้ยี่สิบ
โอ้
แล้วกูได้ที่เท่าไหร่วะเนี่ย
แต่
กูได้ยี่สิบห้าคะแนนน่ะ
อ๋อไอไอคนไอคนที่ได้คือรถตัดหญ้า
พี่ได้ยี่สิบห้าเหมือนกัน
แต่หลังไปเจอรถตัดหญ้าเลย
เอ้ย
สมแล้วที่กูให้เลิฟ
อะไรอะกูบัตวิดีโอเกม
เฮ้ย
วิดีโอเกม
ล็อกเก็ต
ล็อกเก็ตล็อกเก็ต
Rocket Peace
อ่าล็อกเก็ตอ่า
ล็อกเก็ต
ได้ละได้ละ
แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าน่าจะเป็นเจอที่แบบดูแบบ แปลกๆไปแล้ว
We for victory
ล็อกเก็ต
มันบล็อกนี้ก็ได้
เขียนเลยล็อกล็อกเก็ต Minecraft
始まりなんてわからないの。名前も平凡でどこにでもいそう。でも生にいても私きっと君を見つけるよ。素直な気持ち閉じ込め殻にこもった自分が嫌で気のないふりするその度にただ痛みが増えてく。君は何を願うの。そばにいてほしい。ずっとずっとそれだけなのに。恋の抑止力、ほらゲームが始まる。見つめ合えばわかるでしょう。始まりのベル。
ปล่อยจากด้านบนลงปล่อยจากด้านล่างขึ้นด้านบนลงข้างล่างไปพุ่งลง
มันน่าจะมีเอฟเฟกต์ด้วยเนาะ
เมย์มันจะกลายเป็นจรวดรบจากล่างขึ้นบน
เอ้า
ไม่ทัน
กูติดกำลังเพิ่มควันให้จรวด
ก็
โอ้
เฮ้ย
ถือว่า
โหโอ้โอเคอันนี้โอเคโอเค
สร้างได้
โอ้ยกูให้กูด
ด้วยดีเลยเรา
ได้นะ
เราให้เกตเลย
พูดนะพูดนะ
เราให้แล้วแบบดีเลย
ไอ้เหี้ยต้องใช้ใช้รอบทาง
จรวดมันเตี้ยไปหน่อยอ่ะมันน่าจะไม่ถึงวงโคจรด้วยซ้ำ เฮ้ยคนตัวไฟ เหี้ยเนี่ย
ของกูไอ้เหี้ยของกู
ออปติมัมไพรม์
เนี่ยไอ้เหี้ยกูสร้างหัวไม่เป็นมันก็เลยเป็นรูปบ้านเงี้ยไอ้เหี้ย
มัน
ไอ้เหี้ย
นี่คือแบบมึงสร้างบ้านแล้วเพื่อน
มันเหมือนบ้านมากเลยนะเพื่อน
เขตไป
แต่แต่ตรงเนี้ยคือไอ้เหี้ยกับเนี่ยกูสร้างตรงนี้เป็นไง
ค่ะ ค่ะ
เลยอ่ะ
เหี้ยอะไรเนี่ย
อะไรวะเนี่ย ฮะ
เฮ้ยประหลัดคิก
This is my rock <laughs>
โอ้โหไอ้เหี้ย
โอเคพี่ซีดเลย
เออ
ไปเลยเลย
นั่นมันปืนใหญ่นีลอาร์มสตรองเจ็ตอาร์มสตรองนี่นะ
เฮ้ยเกรด
เฮ้ยเกรดเลยเกรดเลย
เกรด
อุ้ยเฮียเกรดเลย
พื้นด้วยไอ้เหี้ยปูพื้นด้วย
มีเอฟเฟกต์ด้วยยัดเคโคตรเท่อะ
เหี้ยแม่งปูพื้นด้วยดูดิไอ้เหี้ย
กูปูพื้นไม่เป็นไง เอ่อกูด
ใช้ได้นะ
เราให้เกต
กูดนะกูดนะ
ฮะ
เอา
เฮ้ยหุ่นยนต์
อะไรเนี่ย เฮ้ย
หุ่นยนต์
เฮ้ย เหี้ยอะไรเนี่ย
กูให้กูดเลยมันเหมือนหุ่นมันคือหุ่นยนต์ มันเหมือนไก่แล้วตอนนี้เอาจริงๆกูดูไปดูมาไม่เหมือนไก่แล้ว
มึงดูดูที่หัว
เฮ้ย
ใช่
ฮะเหี้ย
โอเคพี่ซีด
ไปเลย เฮ้ยเอาเกรดไปเลยนี่
กูให้โอเคเพราะมันแบนไอ้เหี้ย เหี้ยอะไรเนี่ย
ฮะ
จรวด
ฮะอะไรเนี่ย
หืม
ไปเอ้ย
หืม
มือ
มือ มันคืออะไร
สร้างเฮียมันสร้างเฮียอะไรของมัน
คืออะไร
แดงเลยทุกคนแดงหมดเลยตอนนี้ trash จริงๆ
เฮ้ย โอ้
เฮ้ย
มึงเหรอ
ผมผมให้เลิฟเลยเนี่ยอันเนี้ย
เกรดไปเลยได้
อืมอืมดูครับ
กำลังสตาร์ทเครื่องเลยควันยังมาไม่ครบ
ไม่ก็ก็ใช้ได้นะพูดเลย
ไอ้เหี้ยกายสัส
อะไรอ่ะ
ฮะ อะไรเนี่ย
เอ่อกูดแล้วกันมันเหมือนไก่
ถ้าเอาถ้า
กูเห็นเหี้ยอะไรเป็นไก่หมดแล้วตั้งแต่ไก่สีขาด้วยตอนนั้นนะ
เหี้ยไก่สีขาวมีมีจริงนี่กลัวเลย
ไก่ที่วิ่งเร็วที่สุด
เฮ้ยมันชื่อว่าเนสพาราไซเฮ้ย
เฮ้ย
เออ
โอ้
เหรอ
เออโอเคแล้วกันแม่งเตี้ยไปหน่อย
อ๋ออันนี้
มันดูแบบ
จะรอเราดีกว่า
เฉยๆอ่ะเลสโตนสร้างเลยตรงขา
มันโอเคไปหน่อยอ่ะมันมันเตี้ยมันมันน่าจะบินไม่ถึงชั้นบรรยากาศเท่าไหร่น่าจะระเบิดกลางคาด้วยสำหรับอันเนี้ย
เออ
นั่น
อันนี้ของจีนวะเนี่ย
เออกูได้ที่สองว่ะ
เฮ้ยที่สาม
ไอ้เหี้ย เฮ้ยยก ยกมา
ไอชื่อเฮียอะไรมาไอยูมาเธอร์เนี่ย
โอ้โห
ใครใครได้ที่หนึ่ง
ไม่รู้อะ
ไอ้เหี้ยตัวแรกเนี่ยนะ
ไหน
เออ
มันสวยยังไงวะของกูสวยกว่ายังเยอะ
เออ
ไอ้เหี้ยสกอร์กูแม่งกูโดนเฮิร์ไปห้าสิบหกแล้ว
สกอร์ขี้หมาครับ
ไปแล้วออกแล้วเดี๋ยวไปพักกัน
โอเคนะเดี๋ยวจะเล่นต่อสักพักก็เดี๋ยวก็เลิกละ
Don't stay within the dark when hope fades. Don't walk away from the light. Your destiny awaits.